บุญหลายอานิสงส์หลาย เบิ่งเหตุการณ์ฝ่ายโลกอ่ะ โอ้ย ดินก็พ่อดินน้ำก็พ่อน้ำไฟก็พ่อไฟ อากาศก็พ่ออากาศ ทำร้ายโอ้ ดีดีดี อัน ถ้ากันตั้งใจบูชา ต่อพระพุทธเจ้า อดีตปัจจุบันอนาคต ผลบุญที่ตั้งใจ บูชาต่อพระพุทธเจ้า ที่ล่วงไปแล้วก็มียี่สิบแปดพระองค์ ก็สิมีอีกอยู่พันเก้าพระองค์ ในอนาคต เกิดมาชาติไหนก็บ่ยากบ่จนอยากเล่นหลังก็มามีต้นกาลพฤกษ์ เกิดขึ้น เมื่อพระศรีอริยเมตไตร จะอุบัติขึ้น ในอนาคต อยากได้เงินก็ปิดเอาอยากได้คำก็ปิดเอา อยากได้เงินกีบก็ปิดเอา <laughs> โล มีต้นกาลพฤกษ์ บังเกิดขึ้นสี่ทิศในสมัยพุทธเจ้าอริยเมตไตร ก็ที่ได้ฟังธรรมตอนหน้าพระพุทธเจ้า อยากเป็นอรหันต์ก็ที่ได้เป็นอรหันต์ อยากเป็นอรเห็นก็ที่ได้เป็นอรเห็น <laughs> เฒ่าชื่อสุปพุทธะ นางจินจะ มาเวกา อันนางกอบมาขั้นที่ยา พนะโอ้ย <laughs> รังควรจนพุทธเจ้าสิ้นอายุไข ก็มีพวกเดรัจฉีอีกโมหนึ่งบ่นงป่าเรีย หลาย พวกเดรัจฉีก็ได้ เพิ่นก็บ่หวั่นไหวบ่สะทกสะท้าน จนเข้าสู่ สวนไม้ห้าง คือสวนไม้สาระก็ลืมแล้ววะ คือคือเกิดบ่ท่านพระพุทธเจ้า โอ้ ให้ปรารถนาเอาเด้ออยากเป็นคนก็ปรารถนาเอา อยากเป็นเทวดาก็ปรารถนาเอา อยากเป็นพรหมโลกก็ปรารถนาเอา อยากเป็นอรหันต์ ปรารถนาเอาพระวตัน ในการทำบุญครั้งนี้ บุญหลายอานิสงส์หลาย ทำเบิ่งเหตุการณ์ฝ่ายโลกอ่ะ โอ้ย ดินก็พ่อดินน้ำก็พ่อน้ำไฟก็พ่อไฟ อากาศก็พ่ออากาศ ทำลายอยู่บนเศร้า ใกล้เพื่อนโลกฮ้อน อัน น้ำแข็งทั่วโลกนี่ก็ละลาย ปีเจ็ดสามท่วมยี่เย็นละหนีจากกรุงเทพเด้ออันน้ำบ่ท่วมข้อ สามสิบตุลา เจ็ดสาม มาซื้อที่หนึ่ง ที่ยังบอกเขียนสิบหกเลย นครราชซื้อมาโลด ช่องปาก โอ้มันมาหลายปากซองแต่ ปากซองหนึ่งว่า อยู่ทั้งเล่ากับปากซอง เลาะบ้านผู้เขาท้องแล้วก็ซ่องปากโอ้ยจักมามาหลายหมอ กันนี่เงินกับมันซื้อตั้งโคราชเด้อ ด้านน้ำท่วม อายุวันโน สุโข พลัง ฟูโซวันวันนี้เนี่ย อันนั้นจีนพระก็วอนะ แปลว่าขอให้พวกท่าน อยู่ดีสบายอายุยืน เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ เสีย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 